และวันนี้นะครับจะพามามูที่วัดนาคปกภาษีเจริญนะครับ วัดนี้ก็จะเด่นในการขอขมากรรมแก้กรรมนะครับผมแล้วก็วัดนี้เนี่ยจะมีหลวงพ่ออยู่สององค์ด้วยกันนะครับที่มีความสำคัญกับวัดนี้นะครับนั่นคือหลวงพ่อนาคปกนะครับและด้านในเนี่ยคือหลวงพ่อเศรษฐีหลวงพ่อเจ้าสัวนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปมูกันเลยครับไปเลย
วัดนาคปกนี้นะครับสร้างเมื่อปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับสมัยสมเด็จพระบรมโกศนะครับ นำนับไปก็ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาสิบเก้าปีนะครับ แล้วก็ถูกบูรณะซ่อมแซมนะครับในสมัยรัชกาลที่สามนะครับแล้วก็วันนี้โชคดีนะครับเจอคุณป้าขายน้ำนะครับเขาก็ให้ดูรูปนะครับก่อนที่จะบูรณะซ่อมแซม และด้านในโบสถ์นะครับก็จะมีพระอริยเมตไตรนะครับ ซึ่งสามารถเสี่ยงทายได้นะครับก็ตามป้ายนะครับ เมื่อออกมาหน้าโบสถ์นะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สมควรไหว้นะครับจุดนี้เนี่ยก็จะมีไว้เพื่อเป็นการขอขมาเทวดาประจำตัวนะครับผมแล้วก็เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับส่วนฝั่งข้างๆกันนะครับก็เป็นพระสังฆจายนะครับด้านนี้ก็สามารถที่จะขอเรื่องการงานการเงินได้นะครับ จากนั้นนะครับก็เดินมาโบสถ์ข้างๆกันนะครับก็จะพบกับไฮไลท์ของวันนี้นะครับนั่นคือการลอดใต้โบสถ์นะครับเพื่อเป็นการขอขมากรรมเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็เข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาด้านในนะครับก็งดใช้เสียงนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแผ่นคาถาไว้สวด ลอดใต้โบสถ์นะครับหยิบป้ายมาแล้วก็เดินตรงมานะครับผมเลี้ยวขวามานะครับ จากนั้นก็เดินทั้งหมดสามรอบนะครับแล้วก็อ่าน ตามคาถา ที่หยิบมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นก็มาไหว้ลูกนิมิตอันนี้นะครับผม แล้วก็มาขอพรพระด้านในนะครับ เมื่อออกมาแล้วนะครับผมก็เดินขึ้นมาด้านบนของโบสถ์หลังนี้นะครับ เพื่อมากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อเจ้าสัวต่อนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเจ้าสัวเนี่ยก็สามารถที่จะขอเรื่องการงานการเงินได้นะครับจิตรกรรมฝาผนังนี้นะครับก็สร้างเมื่อในสมัยรัชกาลที่สามนะครับผมก็บูรณะซ่อมแซมจนถึงปัจจุบันนี้ครับจากนั้นนะครับเดินออกมาด้านหน้านะครับก็จะเจอกับวิหารหลวงพ่อโตนะครับ เมื่อเดินเข้าไปด้านในนะครับก็จะเจอคาถา ที่เอาไว้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกนะครับผม แล้วก็อย่าลืมปิดทองที่องค์หลวงพ่อนี่นะครับ ป้ายนี้ก็จะบอกจุดต่างๆนะครับว่าติดตรงไหนบ้าง
มูเสร็จแล้วนะครับผมก็จะพาไปกินของอร่อยๆนะครับแถวๆวัดนี้นะครับถ้าพร้อมแล้ว รอเลยครับไปเลยครับผม หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับเราไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะครับก็จะพามากินร้านบะหมี่นะฮะชื่อร้านบะหมี่ ตะเมือง นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะตะเมืองก็จะเดินทางมาหลังวัดเลยนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเมื่อกี้ไปดูแล้วไม่มีที่จอดนะครับก็จอดรถตรงหลังวัดแล้วก็เดิน มา ก็ตามผมไปเลยนะฮะ ตามมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง วังเวงเหมือนกันนะครับตามมาตามมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา มาทางถนนเทิดไทยสี่สิบสาม ตามป้ายนี้ ก็จะเจอร้านบะหมี่ ตะเมืองตะเลืองสักตาหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ หน่อยดีมีข้าวหมูแดงกับบะหมี่ เอาบะหมี่แห้งสองครับข้าวหมูแดงหนึ่ง นะให้รู้ๆกันไปเลยรีวิวกันเลยไปเลยว่าเป็นยังไงมั่งมา วันนี้ผมก็มาลอง บะหมี่กับข้าวหมูแดง ร้านตะเมืองนะ วันนี้ยอมพีชีพ สั่งมาสองเลย บะหมี่ด้วยข้าวหมูแดงด้วยเดี๋ยวลองดูเป็นยังไง โอ้โหเส้นนี่ ยกขึ้นมานี่กลิ่นหอมมากเลยนะ อืม อันนี้น่าจะเป็นบะหมี่ทำเองครับอร่อยมาก เดี๋ยวไปที่ข้าวหมูแดงดีกว่า อากล้องบอกว่าเร็วๆหน่อยกูหิวแล้ว อืม คือน้ำราดดีมาก ร้านนี้คือ the best อร่อยดี แนะนำนะครับร้านตะเมือง บะหมี่เกี๊ยว อร่อยสองอย่างเลยอ่ะ ก็ วันนี้ผมขอ จบคลิปมูแล้วก็กินเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าจะพาไปมูไปกินอะไรก็รบกวนติดตามฝาก ติดตามผมไว้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอลากินลาไปกินก่อนนะครับ พูดผิดพูดถูกหิว บ๊ายบายครับผม นะ บะหมี่แห้งหนึ่ง ข้าวหมูแดงหนึ่ง แล้วก็มาต่อของหวานนะครับร้านก็อยู่ข้างๆกันกับร้านบะหมี่เขาบอกว่ากินคาวไม่กินหวาน มันไม่ดีนี่ก็ต่อของหวานเลยนะครับกับไอติมมหาชัย ก็ใครๆที่ตามผมอยู่นะครับก็ฝากคอมเมนต์ทีนะฮะว่าชอบไม่ชอบคลิปนี้นะครับอะไรยังไงผมจะนำไปปรับปรุงในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย อืม